สี่ราศีในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีคนให้เกียรติมีคนให้กำลังใจท่านมีคนคอยสนับสนุนรวมถึงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความคิดเห็นที่ดีกับท่าน ทั้งหมดสี่ราศีนี้ในช่วงนี้เราก็เข้ามารับฟังกันก่อนว่าจะมีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าในช่วงนี้เรามาเริ่มกันราศีที่สี่นั่นก็คือราศีมังกรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรภายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงก่อนที่ว่าไม่ดีทำอะไรก็ติดขัดอันนี้ก็ถือว่าต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ จะมีโชคมีลาภท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของเดือนพฤษภาก็จะมีความสำเร็จท่านจะลงทุนไม่ว่าจะเกี่ยวกับการค้าขายหรือเปิดกิจการต่างๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศี มังกรนั้นจะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่โดดเด่นหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำการงานนั้นจะดีมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภานี้ให้ท่านรีบตัดสินใจได้เลยทำอะไรจะมีความสำเร็จในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือจะทำเกี่ยวกับเกษตรกรเป็นเซลล์เป็นอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำและจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านถือว่างานที่ท่านทำนั้นท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำถึงบางท่านนั้นจะทำงานนอกสถานที่เช้าไปเย็นกลับก็ถือว่ามีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะทำเซ็นสัญญงสัญญาอะไรก็จะไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้นก็จะมีความราบรื่นแต่ขอให้ท่านตรวจทานโดยดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นอะไรลงไปบางครั้งบางคราวในช่วงนี้อาจจะมีคนมาชักชวนให้ท่านลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอันนี้ก็ขอให้ท่านคิดดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปการลงทุนร่วมเข้าหุ้นเข้าส่วนกับเขานี้ถ้าหากว่าเรามีความรู้อยู่บ้างก็ให้ท่านได้ลงมือทำได้แต่ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่เขามาชวนก็อย่าไปลงทุนถ้าหากว่าท่านขืนลงทุนไปในช่วงนี้จะมีการขาดทุนหรือทุนหายกำไรหดก็เป็นไปได้การเชื่อคนอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าใคร มาชักชวนให้เราไปทำอะไรหรือว่าไปร่วมงานกับใครก็ให้ท่านระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังก็อาจจะเกิดขึ้นจากหนักก็จะกลับกลายมาเป็นเบาได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานในท่านระวังไว้อีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินการทองท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นชาวราศีมังกร ถ้าหากว่าท่านทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านมีความมุ่งมั่นและมีความอดทนงานที่ท่านทำนั้นก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะคิดว่างานนี้ยากแต่ทำแล้วงานที่ท่านทำนั้นอาจจะง่ายกว่าเกินที่ท่านคิดเสียอีกในเรื่องของการสังสรรค์หรือว่าการพบปะกันในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดอะไรกระทบกระเทือนเกิดขึ้นได้ จะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำรวมรวมกันหลายคนก็ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้อีกเช่นเดียวกันแต่พอมาถึงในช่วงของเดือนพฤษภาตอนปลายปลายเดือนนั้นก็ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีสิ่งที่ท่านไม่เคยมีก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ตัวของท่านอีกเช่นเดียวกันจะมีเสน่ห์ไปเหนือไปใต้ไปทางไหนมีคนทักทายมีคนรักใคร่ท่านอยู่เสมอเรียกว่าอย่าให้ท่านเจ้าชู้ก็แล้วกันถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวายได้แต่ถ้าหากว่าท่านไม่เจ้าชู้ก็ถือว่าในเรื่องของการครองเรือนก็จะมีความสุขมีความที่เรียกว่าภาคภูมิใจทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศี มังกรในช่วงของเดือนพฤษภา ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีดีๆเข้ามาท่านสิ่งที่เลวร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปในต่อจากนี้ไปท่านจะได้เป็นดิบดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนบางท่านนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันคิดมาก่อนอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีโชคดีบุญนำพาวาสนาก็จะสูงส่งทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมังกรนั้นก็ถือว่าดวงของท่านมาแรง จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าดีภูมิต้านทานท่านก็ดีแต่สำหรับท่านที่สูงอายุอันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บอาจจะมาเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมาเบียดเบียนกับท่านที่สูงอายุ หรือคนในครอบครัวให้ท่านระวังในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีบางครั้งบางคราวคนที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอาจจะทำให้เรานั้น ต้องเสียเงินเสียทองได้อาจจะมีเรื่องมีราวกันแล้วก็เอาเรานั้นไป เสียเงินเสียทองให้อันนี้จะมีขึ้นบ่อยครั้งสำหรับชีวิตของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรนั้นในเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าเป็นบางครั้งบางคราวให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ให้ท่านระวังจะเดินไปเหนือไปใต้ไปทางไหนอาจจะไปเจอเจอของมีคมหรือว่าของแหลมๆจิ้มแทงเอาให้ท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาจะทำอะไรก็ให้ท่านตัดสินใจทำได้เลยงานที่ท่านต้องการและงานที่ท่านเคยรอคอยอยู่ก็จะมีเข้ามาท่านในช่วงนี้สิ่งดีๆจะมีเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภานี้ก็ถือว่าดวงการงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านบ้างในช่วงของเดือนพฤษภาคมท่านทำอะไรก็ให้ท่านรีบตัดสินใจทำกันได้เลยมิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านรอคอยก็จะสูญเปล่าเพราะฉะนั้นให้ท่านรีบไฟฟ้าเขาไว้ จะเป็นการดี ในเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงที่ต่ำอันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้แต่ก็ไม่เป็นเราไม่เป็นไรอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าบังเอิญหรืออาจจะเกิดขึ้นที่เราไม่รู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเป็นไปได้มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราถ้าหากว่าเราระวังหรือเราไม่ประมาททุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลาดเคลื่อนไปในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดติดกันหรือว่าเพื่อนบ้าน คนทำงานร่วมกันอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงของเดือนพฤษภาตอนปลายปลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้นั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเพราะการทำนายนั้นบางครั้งก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเราทำนายโดยที่เรียกว่าส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลถึงจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน ก็ขอให้ทุกท่านจงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันสวัสดีครับ